พี่อยู่ไปเคยไปน้ำขวดไฟ โต้ไถ
เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และกา เอฟ ซี ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวรถไถซิ่งครับ
ฝากดิฝากฝาก
และกา สวัสดีไปยังแฟนเพจนะครับบ่าวรถไถเงินล้านเนี่ย
นั่นเพจอันฟอนรถไถด
อ๋อ คลิปินี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนนะ
เปลี่ยนอย่างไว้ผ่าน
ผานไถ
เปลี่ยน
แมมโม่
อยู่อะไรเนาะ
อ่ะ
มีพันเกี่ยวอะไร
จัดมาให้สามใบเลยครับ ผานบุกเบิก โค้งน้อย ใบยี่สิบหกนิ้ว
คมใน
อุ้ยโบลอนแท้ๆ
หัวร้อนอีกแล้วเดี๋ยวเจอ
โบลอนครับผม นี่ อ่ะ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจัดมาให้สามใบครับ นาสิสนับสนุนจนกว่าใบสิเบิดครับ นาสิประมาณหนึ่งฤดูกาล สามใบแต่ว่ามื้อนี้ใส่สองซะก่อนผู้เปลี่ยนขี้ข้านหลายว่าซั่น เอาเดี๋ยวอีกใบหนึ่งกับพุ่นละครับ
นี่เรื่อง
เดี๋ยวจังสิใส่
ในท้าย
ใส่สองใบเฝ้าเอาไป ทำงานไว้ก่อนนะครับ
โอ้ใบสองเหรอ
มีงานโอ้บายสอง
ถึงงาน
เขาว่าสิได้ยาให้งัวบัด
ใส่อยู่ยาวัน
อืมก็สิไปถ่ายคลิปแล้วก็สิลบไปหาหญ้า
ใส่อยู่แล้ว
เอาไปถ่ายเอาข้าวหนึ่งดิ
เอา เริ่มทำการแสดงครับพี่น้อง
เอาสามใบ
เปลี่ยนครับ
โอ้เพิ่นจัดมาให้แบบฟรีๆเลยดิครับผมนี่ค่า
เปลี่ยนผานเปลี่ยนใบผานพี่น้องเพิ่นเอามาให้เทสนะครับ
ส่งก็บ่ได้เสียเดิ เพิ่นจัดมาให้เพิ่นว่าเอามาลองใช้เอาใส่ดีครับผมก็ใส่อยู่เด้ยี่ห้อนี่ละ
ตรงมาทั้งเพจเบาบนนะครับครับ
จานไถแมมโม่
สีเขียวเราอยู่พี่
ใบ เซาซีของ แอล ซี เจ็ด ผมใส่ดีประเภทว่าสู้
เดี๋ยวสิลองเบิ่งพี่น้อง
สู้หินสู้ดินแต่บ่สู้เมีย
แม่โมแม่โมครับเป็นทรงไม่เทศนะครับถาพานมือนี่เพิ่นว่ารีวิวขายแฮมแน่เด้อพี่น้องว่าซั่น หนาหามิลหรือหกมิลบ่พี่น้องคือหนาอยู่ได้เลย
แต่ว่าอันก็จังว่าที่เขาว่ามันสูสีกัน
น่าจะเป็นหกมิลนะครับ น่าจะหกนะ
หนาอยู่ดิ
สูสีอยู่หนาอยู่ครับ โมหกกะหาเด้อ โอ้หาหาหา ตัวนั้นน่ากลัว น่ากลัวได้เอาบ่อยู่ครับนี่ครับบ่บอกหรอกครับว่ายี่ห้อหยัง แต่ว่าเป็นแนวนี้ครับ ว่ามันหล่อมอใส่หล่อโล่พี่น้องดุงเบิดอรด
จับเดี๋ยวสิให้
อ่ะเดี๋ยวสิทดลองเทสให้เพื่อนพี่น้องถ้าเขาท่าถาพานมือนี่ก็
ให้ลูกน้องเปลี่ยนนะครับ ลูกน้องข้าหีเขียวอยู่
ถือว่า ไปต่อได้ครับ ฝากรีวิวขายให้เพื่อนนำนะครับ
เอา ถ้าโอ้ถ้าพานพานหน่อยหรือว่าพวกเป็นใบลอตเตอรี่ตะเลือนี่มีเบิด
ร้านไถแมมโม่นี่ครับเสือเพื่อนแถมมาให้พร้อม
เสืออู้โก้ รอ
ให้มาเทสใส่ฟรีๆครับผมโอ้ดีหลายขอบพระคุณเลย
แมน แถมผู้ถ่ายคลิปมาพร้อม
ขอบพระคุณเบาบนหลักกะไปทั้งเพจเพื่อนนำครับใส่ของฟรีครับยินดีหลายครับ เปลี่ยนออกครับพ่นขีดประตูนี่ โอ้เสื่อม
จัดออกเอาของดีๆเข้ามาใส่
แม่น
ว่ะ
เอาของใหม่ของดีใส่บนกระดาน
ลองเบิ่งครับ
สิเป็นจังได มันรีวิวให้สู่หินสู่ไม้
สู่คูยาง
ทนทาน ตัวฐานต้องสี่ที่ได้พี่น้อง
ไถลึกศึกษา
สี่ครับฐานสี่โครงสี่
นี่หูปสร้างเอแจ๊นี่ครับ
เอา เดี๋ยวสิใส่เข้าไปก่อนครับ
นี่
แล้วก็สิไปเทศ
แมมโม่แม่ปีนทองอีก
งาน หมั่งโพ่นตีปลาเล็กๆน้อยๆปลูกพริกครับ เอาท่าได้ครับได้พันฟรี
โอ้บ่อยากเลย
ล่มควันมาอย่างดีห่วยล่มยังแล้วเขาเกิน
บออันนั้นตัวกัดมัน อิหยังก็ดือเดือมเลือกเลือกอิหยังเลือกเลือกเหลื่อมเหลื่อม
อู้ดีได้ดีเลยผู้สนับขอบคุณหลายๆถือเอาเบิดแล้ว
กินเข้าไป ถือเอาที่ไหนถือเอาไว้
มาสิแบงหมู่เนาะข่อยบนคนแบงคน เสียเบียร์บ่ค่อยมักงัวมาคุ้ยอิหยังได้เพิ่นเพิ่นว่า
มา
อันแม่เฒ่าสิอันนั้นแบงงัวให้ขายของว่า
หมด
โทรหาในห้อยแต่อันเขาว่าสิแบงให้
ตายตาย
โอ้ยเขาว่า
มัน
เอาเอาไปซีมมันก่อนนะมันดีอยู่
มันสิได้ตัดหญ้าเด้
ก็เข้าส่งปลาไปส่งอะไรน่ะ
บ่มีเวลานอนเว็น
ไอ้เหี้ย
ไอ ตาสวด
ตาสวด
เหี้ยมัน
ข่อยวันซ่อนแต่ตัวนี้ล่ะ
มันยังหันอยู่ป่ะ
จะน้อยแล้วอันนี้เราก็สินาคือกันเด่นกับสาวนั่น
ปีสี่เดือนนี่นี่ส้มเหรอ
ซ้ำซ้ำงัวข่อยเอ้ยสูสีกันเว้ยกับงัวข่อยอีหัวหลุนข่อยก็ปีสี่เดือน
ผู้ใดผู้เพิ่นสิไปฝากผู้ใดนี่ล่ะเพิ่นยี่สิบห่อ
เอาใส่ใส่ลูกหลาใส่พ่อจะพาไป หม่างบาน สิเอาเอาสร้างไปบุกต่อครับผม โอ้จัดมาให้แจมๆ ทางเพจ จานไทยแม่โมเฮา
น็อตเป็นของ ซี เอ็ม ที เลยพี่น้องเลย
เออบ่บ่เกี่ยวกับน็อตดอกมันแห้งบ่แห้งอยู่ที่ผานละเด้บาน
ว้า
ถ้าผานตัวนี้เบี้ยวนั่น เปลี่ยนคนขับครับผม
โอ้
อีหลีเด้
รถนี้เขาให้เงียบ รีวิวเสือเขาอยู่บ่
บ่บ่อู้ อ่ะเดี๋ยวเซตนี้คลิปหน้าจะพาไปบูเบิ่งครับ ว่ามันสิโหดร้ายทารุณส่ำใด
เออตัวละห้าร้อย
แต่ว่าเฮาเฮาก็จะฟ้าวทกแห้งแล้วเด้อให้ให้มันเข้าที่เข้าทางซะก่อนนะ บ่นว่าปักลงเทื่อแรกก็ ให้มันอย่างขี้ไล่ให้กินเจ๊กมันเหี่ยวซะก่อนเด้
ด้วยการ
แต่ว่าของเขามัน มาตรฐานนะ ตัวใบเซาซีข่อยไถไปถือกตอฝัง แต่ว่ามันก็บ่ได้อันนี้เด้มันก็บ่บิดเด้แต่ว่ามัน
แตก
บ่หมุนเบิ่งนั่น
เอา
มันก็บ่ได้อยู่ทรงเก่าแน่น้อยหนึ่ง
มื้อนั้นมาเกมบ่บ่โทรมาหา
มือเลย
รถมันติดลม มันโทรมา
บ่เลยมึงส่งหลุมไปมึงอยู่
เขาเอาขึ้นเองบ่มื้อนั้น
ก็เฮ็ดจังไดซั่น
ขึ้นเองก็แบกไม้ออก
มันไปเฮ็ดอยู่ไส
เฮ็ดอยู่ติดหนทางนั่นเด้หม้องก่อนฮอดห้วยมันหนองจิก
บ้านใด น้องแซว เฮ็ดอยู่ที่ทางดำหัวมือ
เออ เออ
อ๋อจักเด้แถวนี้เขาคือจักกันวะ
เอาให้เพ่งนี่
โอ้ตัวเซลว่าเขาโทรมาหาเขาเลยเขาบ่รับ
ว่า
บ่รับงานหรือบ่รับสาย
เขารับบ้านเลยสิน้ำมันใส่
มันไปตกหม้องน้ำไหลผ่านอยู่ทางข้าง
มันใส่ อยู่อยู่ขวามือบ่ก่อนหอดสะพาน
เออ
เดี๋ยวลงไปซอยแดงๆนั่น
แม่น
โอ้พ่อใหญ่ ป่องนั่นแหละ พี่น้องเนี่ยเขา
ได้เงินจักบาท
เดี๋ยวจะให้ลูกน้องใส่น้อยส่ำนี้ก็มีเมียเก่าเมียใหม่
ได้เงินสองพัน
โอ้ยเราใส่แต่ผู้อื่นเนี่ยมันบาดนี้โทรมานั่นว่าสิเฮ็ดแท็กซี่หาร้อยไผสิไปหัวหาว
<laughs> สตาร์ทรถก็เบิดแล้วเดะ
ไปเหมาไว้หั้นสามพันบ่ได้สองพัน
เจ้าของเรานั่นอ้วนๆดอกที่วีโวสีขาว แม่นบ่เคยเห็นเจ้าของเราอยู่บ่
อืม
เห็นเตียวเกม
เห็น แต่ผู้ใหญ่หยังเนี่ย
อะ
ไม่จอยอยู่บ่
จอยอยู่ดิ
ไม่แดง พี่จอย
อยู่นำ
เก่าไปใหม่จะใส่
ตัดผมสั้นๆอยู่บ่
นี่
ว่าหั้นนะ
พี่น้องเขาเจ้าว่า
ใส่สองใบลูกน้องผม
เขาโทรมาหาเขาอยู่
เฮ็ดช้าหลายครับ
เขาอยากให้ไปเยี่ยมเราก็เอาพริกให้เขาสิปลูกพริกเป็นอยู่บ่
เดี๋ยวสิเอาไปบู๊ก่อน
แม่น
น่ะ
เอาสอง
วันเขาเพียงที่นั่นได้ยินข่าวว่าจะหารถใหญ่
สองใบดากไปถกซะก่อนครับ ทดลอง แต่ว่าอีหลีแล้วเขาก็เอามาให้ไถดินไถดอนไถรากไม้รากไหลเป็นปกติครับ
มา มาเขายังอยู่
แต่ว่าเว้าเรื่องผานตัดรากไม้ดีนั่นเขาว่าโค้งมาก เพราะว่าคมมันสิเฉียงเฉียงกว่า ปาดกกไม้ดี แต่ว่าไถสู้ดินไปไปปาดอันนั้นรากไม้อยู่ดินโพนมันบ่ได้นะพี่น้อง
ไอ้
มันก็เลยเป็นช้อยทางเลือกเป็นหยังต้องใส่ผานคมใน นั่นนะความหมาย
บ่จักแหล้ว
เขาก็เลยต้องเอาผานตัวนี้มาใส่เพื่อว่าให้มันสู้ดินแข็งลงไปปาดรากไม้อยู่โพนได้ เป็นหยังคือบ่ซื้อแมคโครบ่สิว่าหน้างานสองพันบ่คุ้มครับ
สิซื้ออยู่โอ้ย
โอ้สิซื้ออยู่
อืม
เออ แต่ว่าบ่ทันซื้อ
แม่น
หน้างานมันบ่แม่นเป็น ห้าหกหมื่นเป็นแสนพอสิได้เอาแมคโครไปลงหั้นนะ
จอดร้อยสี่พอดีส่ำ ร้อยสี่สิบ แอล ซี พอดีเลยสีเขียวเด้บาด
โอ้สีเขียวเขียวคือกัน
บ่ส้มเด้
อ่า อันอีแมวเหมียวเหลียงอยู่บ้านนั่น สามหนึ่งสอง ดี ทู
ในเกณฑ์
เย้มาไว้อยู่
บ่รู้เห็นไกลไกล
ละบ่ายจักหน่อยพู้นละสิไปซ้อมบอล
อู้
โทรศัพท์คือแบบ
น็อตใหม่ครับผม น็อตใหม่
เด้เพอร์แบงก์เราอยู่เด้
ใช้ไร
เฮ้ยเอาสาดให้แหน่
เขาไปเปลี่ยนแบตมา
นี่เบิดโทรศัพท์ก็ได้
แบต iPhone สุขภาพแบตเหลือห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อะ เดี๋ยวก็ ค่อยเจอกันใหม่ ตอนไปบูครับผม จานไถแมมโม
การไถแมมมอส เขาท่าอยู่ดอก ของพี่